ครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ป่านะครับ วันนี้สมบัติอีสาน channel เราจะมายามเห็ดกันครับ ยามเห็ดไข่นะครับ นอกจากกับเก็บเห็ดขมยูคาแล้วก็เห็ด นุ่นหรือเห็ดน้ำฝนแล้วนะครับ เราจะมาดูกันว่ามันจะขึ้นไหมนะครับฝนตกมาหาแรกนะครับ แถบนี้ก็จะพอหากินได้อยู่ ก็พออ่าเอาไปซุปเอาไป อ่า ก็ตามน้ำพริกนี่แหละครับ เห็ดไข่เห็ดตะไคร่อะไรเนี่ยฮะ หืม เอา เออ โอ้ เดี๋ยวหาเห็ดก่อน อ่าอ่าตัวเองนู่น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 ดอกเลยนู่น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  นู่นนู่น โอ้มันจะแตกแล้ว อ่ะ ใส่เลยใส่ถังเลย นู่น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 อีกคู่หนึ่งคู่หนึ่ง โอ้โห คู่หนึ่งเลย อ่ะอ่ะ
นู่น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  อ่ะ
อ๋อ โอ้พอซุปพอซุปพอซุป
อ่ะ
นานนานนาน
อืม
โอ้ เอา
ไปก่อนเด้อ
หืม
เดินไปทางนั้น
ไปทางไหน
เราจะเข้าไปทางไหน
นู่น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 อีกดอกหนึ่ง
ไหน
นู่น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 
คือ
ปัดโธหลบตา หลบตาคน หลบตาคน
อืม
อ้าวพอซุปพอซุปแล้วเนี่ย พอซุปพอซุปเลย
โอเคไหม
อือฮึ
ไป
ไปต่อทางไหนเนี่ยตัวเอง ไปก่อนเด้อวันนั้นนะ
เออไปก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ฝนจะตกตัวนี้
ฝนมันจะตก
ลูก
เอาตอนนี้ฝนก็จะตกนะครับ ฝนก็จะตก เต็งจะทะลุทางนู้นเหรอ ป้าป้าออกเถอะ โอ้ฝนจะตกแล้วเอาวันนี้สงสัยจะยุติกันแค่นี้ครับเพราะว่าฝนกำลังมาครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วไม่รู้เนี่ย บ่ายโมงแล้วมั้งครับ
ได้แขกจะค้นมา
ฝนกำลังจะมาตอนนี้ เราต้อง กลับบ้านกันก่อนครับ เอาแค่ อ่าพอได้ซุปก็พอนะครับ
อิงออกมาให้มันไทย
วันนี้เอาแค่พอได้ซุปก็พอครับ เพราะว่าฝนจะมาแล้ว ครับได้แค่นี้ก็พอครับแค่นี้ก็พอครับ แค่นี้ก็พอกินแล้วครับ
ป้าป้ามามา
อ่าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะไป ซ่อนหรือไปอะไรต่อนะครับ อ่า ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับเพื่อ จะได้ชมคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับเอาไว้แค่นี้นะครับ
เอาเสียมมา ผ่านมือให้คนซอง
ฝน